ค่ะ
ของโยเนียครับตอนนี้ก็เป็นอีกบทเพลงมอญที่บ้านดุริยประณีตนำเสนอนะครับ
ค่ะ
ทีนี้พูดถึงเพลงที่เรา บอกว่าจะร้องก่อนเพลงนี้แล้วก็ไม่ได้ฟังไปนะ
ค่ะ พูดค้างไว้ตอนแรก
พูดค้างไว้นิดหนึ่ง
มอญบางนางเกรงนะคะ
ครับ ฟังชื่อแล้วเอ๊ะทำไมถึงบางนางเกรงแต่พอฟังแล้วผิดกันเลย
ค่ะ มันมาจากละครอะไรเมื่อกี้ป้ากิ๊บก็ยังพูดไม่จบเลยแล้วก็เปลี่ยนเพลงยังไงนะพี่หมู
ผมก็ตกใจหันไปเห็นเอ๊ะเราจำได้เพลงนี้ร้องท่านเดียวทำไมนั่งกันสี่ท่านปรากฏว่าเหลือท่านเดียวจริงๆนักร้องเสียงหวานของเราครับคุณพจนีรุ่งเรืองครับนี่แหละครับเสียงหวานจริงๆครูแหม่มจากวัดสังเวชนะครับก็เป็น
ค่ะ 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 คุณพจนี ค่ะ
ศิษย์สายดุริยประณีตเหมือนกันจะนำเสนอเพลงมอญบางนางเกรงเพลงนี้เป็นเพลงที่กำเนิดจากบ้านดุริยประณีตโดยตรงเลยนะครับโดย การประพันธ์ขึ้นมานะครับเพื่อใช้ในการ
ครูโชติดุริยประณีตเป็นผู้ประพันธ์ขึ้นนะคะ
ครูโชติดุริยประณีตคือเดิมทีนะมันมาจากเรื่องสมิงพระรามตอนแต่งงานนะครับแล้วครูโชติดุริยประณีตเนี่ยมาปรับเรื่องบทร้องด้วยแล้วก็แต่งทำนองเพื่อให้เข้ากันได้เพลงนี้จริงๆแล้วออกแนวหวานนะครับหวานฟังดีๆออกแนวเป็นเพลงรักเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงรักได้เพลงหนึ่งเรามาฟังเพลงรักของเพลงมอญกันครับมอญบางนางเกรงครับ
ค่ะ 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 ค่ะ